สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมพี่เงินจะมาสอนทุกคนนะครับผม combo นะครับผมกับเทคนิคการเล่น snipe นะครับผมจะเป็นผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่านะครับผมถ้ายังแบบว่าไม่รู้ว่า snipe เนี่ยต้องเล่นกับ skill อะไร combo skill อะไรถึงจะแบบว่าโกงแล้วยิงศัตรูได้แบบว่าตุยแบบแป๊บๆครับแล้วก็คือแบบตุยเลยนะครับผมก็สำหรับเทคนิคของพี่เงินนะครับผมแล้วก็คนที่ยังไม่เคยรู้นะครับว่า snipe เนี่ยเขาเล่นกันยังไงนะครับผมแต่ว่าพี่เงินก็อาจจะไม่ได้เก่ง snipe ตลอดครับผมแต่ว่าพี่เงินก็พอเล่นได้นะครับผมก็ skill ที่พี่เงินจัดนะครับผมที่เป็น snipe นะครับที่พี่เงินจัดเลยนะครับผม1นะครับผม skill ที่พี่เงินจัดนะจะเป็นทางด้านของทัศยะนะครับผมถ้าถามว่าพี่เงินครับทัศยะเนี่ยช่วยอะไรนะครับผม ทัศยะนะครับผมจะเป็น skill ที่สามารถกดได้2ครั้ง แต่ว่าต้องรอ cooldown นะครับผมประมาณ3วิประมาณนี้ได้นะครับผม3วิ5วิประมาณนี้นะครับผมก็สมมุติใช่ไหมเรายิงศัตรูไป150 snipe นะครับผม snipe ขั้นต่ำคือโดนศัตรูคือ150อ่ะยิงศัตรู150ปุ๊บนะครับผมแล้วพอศัตรูตั้ง ice wall พันยาปุ๊บเราก็วิ่งพุ่งไปหาศัตรูอีกแล้วก็ยิงไปอีก150ก็กลายเป็นแบบว่าศัตรูตุยนะครับผมเขาเรียกว่าการยิงแล้วก็ combo พุ่งเข้าไปหาศัตรูแล้วก็คือตุยนะครับผม แล้วก็ skill ที่พี่เงินใช้ skill ที่2นะครับคือ skill อะไรนี่เลยนะครับผมเป็นฟอร์ดนะครับผมทำไมว่าเดี๋ยวจะบอกนะครับว่าฟอร์ดเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรนะครับผมฟอร์ดนะครับผมเวลาศัตรูยิงมาหาเรานะครับผม นะครับผมศัตรูยิงมาหาเราปุ๊บคือเลือดนะครับผมเลือดของเราจะเด้งทันทีนะครับผมแต่อาจจะเด้งไม่เยอะนะครับแต่ก็คือเด้งนะครับผมทำให้เราเนี่ย สู้กับศัตรูต่อได้แบบต่อเนื่องเลยนะครับผมก็ถือว่าดีเลยพอควรนะครับผมแล้วก็ skill ที่3นะครับผมคือไฮยาโตะนะครับผม คือ skill ของพี่เงินเนี่ยบางคนอาจจะแบบว่ายังไม่ค่อยชินตานะครับผมแต่ว่าสำหรับพี่เงินเล่น skill นี้แล้วก็อยากให้กับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่เคยเล่น snipe อยากให้มาลองเล่น skill นี้เซตนี้ก่อนนะครับผมอาจจะเป็นเซตเริ่มต้นก็ได้นะครับผม นะครับก็ ไฮยาโตะนะครับผมช่วยอะไรนะครับไฮยาโตะนะครับผมเป็น skill ที่ถ้าเรานะครับผมเลือดยิ่งต่ำนะครับผมมันจะเพิ่มการเจาะเกราะนะครับผมก็คือว่าถ้าเราเลือดต่ำใช่ไหมอ่ะเลือดต่ำปุ๊บเรานะครับผมจะยิงศัตรูแรงขึ้นเจาะเกราะศัตรูแรงขึ้นนะครับผมเกราะ3คือปิวแน่นอนนะครับผมถ้าเกิดว่าศัตรูยิงเรามาครึ่งหลอดปุ๊บเรายิงศัตรูสวนปุ๊บคือศัตรูตุยเลยนะครับผมบางทีอาจจะเข้าดอกละ200ก็เป็นไปได้นะครับผม แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับผมที่พี่เงินใช้นะครับผมเป็นทางด้านของมาโลนะครับผม skill มาโลนะครับผมเป็น skill ที่เพิ่มความเสียหายต่อศัตรูที่อยู่ระยะไกลนะครับผมบอกเลยนะครับผมว่า skill มาโลเนี่ย snipe นะครับผมเข้าปกติเนี่ยดอกละ150นะครับถ้ามีมาโลไปอีกนะครับผม snipe จะเข้าดอกละ170ถึง180ขึ้นไป นะครับผมแล้วก็ ของเสริมนะครับผมสัตว์เลี้ยงนะครับพี่เงินจะใช้เป็นทางด้านของแลคคูนนะครับผมถ้าถามว่าแลคคูนช่วยอะไรนะครับผมแลคคูนนะครับผมจะทำให้เรานะครับผม reload ทัศยะไวขึ้นนะครับผมก็ถือว่าเราเนี่ยจะมี skill combo เล่นบ่อยขึ้นนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ skill แล้วก็ของเสริมนะครับพี่เงินจะเอาเป็นทางด้านของกระเป๋านะครับผมถ้าเกิดว่า น้องเอา snipe เนี่ยเซต snipe เนี่ยครับผมไปเล่นในโหมด 4v4 นะครับผมน้องก็จะมี ice wall เพิ่มขึ้นนะครับผมน้องจะมี ice wall เพิ่มขึ้น จะมีกระสุนที่เพิ่มขึ้นมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสชนะศัตรูเพิ่มขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่เงินจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าเซตที่พี่เงินจัดเนี่ยแล้วไปเล่นสถานการณ์จริงเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับผมแต่ขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าเซตที่พี่เงินจัดนะครับผมก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ดีหรือว่าดีก็เถอะอยากให้ทุกคนได้ลองนะครับผมอยากให้ผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นที่แบบว่ากำลังฝึกนะครับผมได้มาลองเซตของพี่เงินเล่นกันดูนะครับผมว่าเป็นอย่างไรนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูในเกมกันดีกว่านะครับว่าพี่เงินเล่นเนี่ยจะเป็นอย่างไรแล้วพี่เงินจะไปสอนด้วยนะครับผมว่าการเล่นเนี่ย ต้องแบบว่าจังหวะไหนควรเข้าจังหวะไหนไม่ควรเข้านะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาดูในเกมกันดีกว่านะครับ
ตอนนี้นะครับผมพี่เงินก็จับ snipe สองกระบอกนะครับ
แล้วเหมือนศัตรูจะอยู่ข้างหน้านะครับผมพี่เงินก็ได้เปิดไปก่อนนะครับผมเม็ดหนึ่งนะครับผมตอนนี้นะครับผมศัตรูตั้ง ice wall แล้วนะครับผมตอนนี้นะครับแหละจังหวะนี้แหละ
ให้เราดูนะครับผมว่า skill กดของเราเนี่ยมาหรือยัง ถ้า skill กดยังไม่มานะครับผมแนะนำนะครับผมว่าให้รอก่อนอย่าเพิ่งเข้ามั่วๆสุ่มสี่สุ่มห้าแต่ถ้าเกิดว่า skill กดมีนะครับผมเราก็พุ่งไปเลยนะครับผมแล้วก็กระโดดสับนะครับผมซ่องทีนะครับผมก็ร่วงนะครับผมแค่นี้แหละครับทุกคนแต่สำคัญหลักนะครับผมปัจจัยหลักเลยนะครับผมเราต้องไปฝึกก่อนนะครับผมฝึกสับปืนนะครับให้ผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นกำลังฝึกบอกว่าสับปืนอย่างไรครับพี่เงินก็ง่ายๆนะครับผมแค่กด 1 2 1 2นะครับผมสับปืนไปมาแค่นี้แหละครับผมแล้วก็วางเป้านะครับผมวางเป้าให้โดนศัตรูแค่นั้นเอง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็ต้องฝึกนะครับผมฝึกสับปืนฝึกเล่น snipe ทุกวันนะครับผมไม่งั้นเราก็ไม่เก่งนะครับผมไม่เนี่ยเดี๋ยวกระโดดสับ2ทีโดดสับ3ทีนะครับผมก็ตุยนะครับผมเล่นง่ายมากๆนะครับผม snipe นะครับผมถ้าเราเล่นบ่อยๆนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเทคนิคของพี่เงินนะครับผม
ชอบไม่ชอบอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่เงินด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าครับฝากกดติดตามด้วย